สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับสอนทุกศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆคงจะเคยได้ยินอัตราจังหวะ สามสี่ นะครับ หรือว่า time signature ที่เป็น สามสี่ นะครับ ก็ห้องหนึ่งจะมี สาม จังหวะใช่ไหมครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆในคีย์ C นะครับ คอร์ดก็จะมี C major เซเว่น A dominant เซเว่น D minor เซเว่น แล้วก็ G เซเว่น นะครับ ทั่วๆไปเขาก็จะให้ฝึกอย่างนี้ใช่ไหมครับ เบสอยู่ที่จังหวะที่หนึ่ง แล้วก็ตัวคอร์ดหรือ harmony จะอยู่จังหวะที่สองกับสาม รวมกันก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อ่า เป็นลักษณะนี้ครับ จะช้าจะเร็ว ได้หมดเลยนะครับ จะสั้นจะยาว อ่า อันนี้ก็เป็น basic ที่ฝึกกันทั่วๆไปนะครับ ทีนี้เราต้องการที่จะปรับเปลี่ยนให้มันฟังดูแล้วแบบเออเอ๊ะ ใช่จังหวะ สามสี่ หรือเปล่า ให้มันฟังดูแปลกออกไปนะครับ แต่ว่ายังอยู่บนพื้นฐานของจังหวะ สามสี่ นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ฟังนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มจับยากแล้วว่าเป็นจังหวะยังไงนะ เป็น สามสี่ หรือเปล่า เป็น สี่สี่ หรือเปล่านะครับ โอเค ผมจะยกในตัวอย่างเมื่อสักครู่ให้ฟังนะครับ ว่าเล่นยังไง แล้วก็จะมาสอนกันเลยนะครับ โอเค แยกเป็นตัวเบสก่อนนะครับ ตัวเบสผมจะเดินนี้ครับ อ่า คอร์ดที่ห้องแรกจะเดินสองตัวใช่ไหมครับ จังหวะที่หนึ่งกับสองยก หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม ส่วนห้องที่สองจะเล่นจังหวะที่หนึ่งเลยนะครับ ถัดไปก็สลับกันครับ รวมกันเป็น อ่า ลักษณะนี้ ส่วนตัว harmony นะครับ จะเล่นจังหวะ ที่หนึ่งยกนะครับ หนึ่ง อ่า หนึ่งยกกับสามนะครับ หนึ่งยกกับสาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แล้วพอมาคอร์ดที่สองนะครับ ก็จะไปเล่นตรงจังหวะที่สองครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า จะแปลกๆหน่อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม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  แค่นี้ก็ขัดหูแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เอามารวมกันเป็นอย่างนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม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  โอเค ทีนี้เพิ่มความแปลกเข้าไปที่ตัวเบสอีกครับ ผมก็จะเล่นตัวนี้เพิ่มเข้าไป แล้วก็มาใส่ตัวนี้ครับ ก่อนไปคอร์ด D minor ใช้ C sharp นะครับ ก็คือเป็น chromatic approach นะครับ เกาเข้าหา D minor แล้วก็ไป G ปกติครับ แล้วก็ใช้ B เกาเข้าหา C ครับ รวมกันจะเป็นอย่างนี้ครับ ช้าๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม อยู่บนพื้นฐานของ สาม สี่ อยู่นะครับ ลองนับดูครับ หนึ่ง สอง สาม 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 นี่ครับ ก็จะสามารถสร้างจังหวะที่มันฟังดูแล้วแปลกๆ ริทึมแปลกๆ แต่ยังคงเป็นอัตราจังหวะที่เป็น สาม สี่ ดูนะครับ ยังไงลองเอาไปฝึกดูนะครับ สำหรับอัตราจังหวะที่เป็น สาม สี่ หรือว่าเพื่อนๆต้องการที่จะลองแปลงดูว่างให้ให้มันแปลกๆไปก็ลองทำดูได้เลยนะครับ สวัสดีครับ